มันซ้ำนี่ห้ามใส่ดูดซึมโดยเด็ดขาดพี่น้องคันบ่ฟ้าวมาสีดเห็นซ้ำนี่พี่น้องเอ้ยมันขึ้นมือละเส้นพุ่นเด้นี่ครับ เบิ่งอาจารย์เราพาเฮ็ด <laughs> เคยมาแล้วครับ ปล่อยไว้สามสี่วันนี่เผลอแป๊บเดียวนี่บ่ได้เลยนี่ทางนี้ครับลูกพี่นี่นี่ทางซ้ายมือ โดนต้นมันไม่เป็นไรลูกพี่ ตัวนี้ อย่าโดนยอดก็พอ ฉีดไปเลย แกงไปเลยให้เสมอเสมอ เป็นยาที่ผมใส่มาตลอดพี่น้องเนาะเคนบัตได้มาลองยาตัวนี้ติดใจเลยพี่น้องเนาะยาที่ผมใส่ประจำมาก่อน ตัวนี้ผมชอบก็คือเวลาฉีดมันเป็นฟองแล้วไปแตกพุกน้ำใบ มันจะไหลลงน้ำใบเลยพี่น้องเนาะยาตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวพามาติดตามผล มันซ้ำนี่ห้ามใส่ดูดซึมโดยเด็ดขาดพี่น้องเนาะ ตั้งแต่อายุสามอาทิตย์ขึ้นไปนะครับ ห้ามใช้ดูดซึมโดยเด็ดขาด บ่เสือลองเบิ่งพี่น้อง อาการมันก็สิเป็นหยอดเหลืองๆแต่ว่าคันยังบ่ฮอดสามอาทิตย์ใส่ดูดซึมได้ เพราะว่าหยังวะติ เพราะว่าหากมันยังบ่แตกหากินไกลครับถ้ามันยังบ่ฮอดสามอาทิตย์ แต่ว่าคันหลังจากสามอาทิตย์ไปแล้วหากเข้าไปไกลแล้วนะครับ บ่เชื่อพี่น้องลงไปโกยเบิ่งเด้อครับ ต้องเผาไหม้เท่านั้น หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งภาษาชาวบ้านคือยากระเทย